ตอนเช้านะก็มาคุยกันหลังเกมพรีเมียร์ลีกนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล อังกฤษเยอรมันสเปนแล้วก็เรามาอัปเดตให้ฟังนะครับก็ สวัสดีตอนเช้านะครับ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอัปเดตข่าวใหม่ๆด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยที่พรีเมียร์ลีกนะครับ คู่แรกนะครับหกโมงครึ่งเมื่อวานที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลนะครับเปิดแอนฟิลด์นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครับโอ้โห แต่ว่าเกมนี้ก็ เป็นเกมหนึ่งที่ แต่ว่าลิเวอร์พูลก็ ลุ้นเหนื่อยเหมือนกันนะครับอย่างทุกๆเกมที่ผ่านมานะครับสี่เกมอันนี้เกมที่ห้าก็โอเคมาดู รายละเอียดนะครับของ ตัวผู้เล่นนะครับ ก็เจ้าบ้านนะครับ ลิเวอร์พูลมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับของอาร์เน สล็อตนะครับก็เป็นอาริซอนเฝ้าเสานะครับแบ็คขวา แบดลี่นะครับโกนาเต้คู่ฟันไดนะครับ มอสเคล่าอ่า มิลอสเคอร์เคสนะครับแบ็คซ้ายนะครับ และกลางคู่นะครับไลอันกาเวนแบก ฟอร์มดีสุดๆครับตอนนี้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ สามตัวรุกโมซาร่านะครับ โซโบเนาะกลางรุกวันนี้จัดไปนะครับก็จากแบ็คขวาขึ้นมาเล่นกลางรุกแล้วโคดี้กักโปแบ็คซ้ายนะครับตอนนี้ก็ เริ่ม มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างพอสมควรนะสำหรับเด็กลิเวอร์พูลเนาะ แล้วก็ฮูกูอีกิริเก้นะครับหน้าเป้านะครับคนนี้ก็ฟอร์มดีต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับส่วนทีมเยือนเนาะเอเวอร์ตันนะครับทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับก็เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะเฝ้าเสานะครับ เซนเตอร์คู่นะครับแม็กเชลคีนะครับ ทาสุคอฟกี้นะครับ แล้วก็กลางนะครับ เจฟกันเนอร์นะครับ กานากายนะครับแจ็คกิริตเนาะก็ฟอร์มดีสวัสดีครับสวัสดีคนเข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาคุยข่าวเช้ากันนะครับ คีเรียนดิวสปีฮอลนะครับก็ ซื้อมาจากเชลซีนะครับ แล้วก็ เบโต้เนาะหน้าเป้านะครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ โอเคมาดู เริ่มเกมกันก็ ลิเวอร์ตันนะครับไม่ได้มาตั้งรับนะครับก็สู้นะครับทีมของเดวิดมอยเนาะมีการครองเกมนะครับต่อบอล เข้าทำ ทำให้ลิเวอร์พูลหวาดเสียวอยู่ หลายครั้งเหมือนกันนะครับสวัสดีทุกคน ตอนเช้าด้วยนะครับคุยข่าวเช้ากันนะครับก็ สิบนาทีผ่านไปครับลิเวอร์พูลขึ้นนำครับโอ้โห นะครับจาก โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ฟอร์มดีต่อเนื่องเนาะ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ทั้งยิงทั้งจ่ายนะตอนนี้จ่ายแอสซิสต์ให้ไรอันกราเฟนแบร์กนะครับ ยิงเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สุดยอดยิงลิเวอร์พูลนะครับปลดล็อกได้แล้วนะนาทีที่สิบนะครับก็โอเคถัดมาก็เริ่มเข้าทางลิเวอร์พูลนะครับก็ มีการ บุก เข้าใส่นะครับ เอเวอร์ตันเองก็ไม่กลัวนะครับก็พยายามจะเอาประตูคืนนอกฝาก สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นใจผมมาคุยข่าวเช้ากันนะครับ แต่นะครับนาทีที่ยี่สิบเก้าครับโอ้โห ไรอันกราเวนแบร์กครับ จากยิงครับตอนนี้มาจ่ายครับให้ ตามช่องนะครับอุโกอิกิติเก้นะครับยิงสวนตัวของ จอร์แดนพิกฟอร์ดเข้าไปนะครับ จอร์แดนพิกฟอร์ดล้มตัวไม่ทันเนาะ เข้าไปนะครับสองประตูต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้ ขึ้นนำสองศูนย์ลิเวอร์พูลก็เริ่มจะ โล่งสบายใจนะครับก็ โอเคจบครึ่งแรกไปรูปเกมส่วนใหญ่ก็เป็นของลิเวอร์พูลนะครับที่ สวัสดีครับสวัสดี ดูจากที่ไหนกันบ้างลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับดูจากจังหวัดไหนส่วนไหนนะครับคอมเมนต์ มาบอกกันหน่อยนะครับ อ่าสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลนะครับครึ่งแรก ไลอันกราเวนแบร์กลอง ให้คะแนนมาดูครับว่า หนึ่งเต็มสิบนะครับ ไลอันกราเวนแบร์กควรได้กี่คะแนนนะครับลองคอมเมนต์มาดูนะครับ อิเกริเก้ด้วยนะครับฟอร์มเท่าไหร่นะครับคะแนนหนึ่งเต็มสิบนะครับ ฟอร์มดีมากๆครับสองคนนี้เนาะอิเกริเก้ก็ยิง แทบจะต่อเนื่องทุกนัดเลยนะครับ อาร์เน สล็อตก็มีการ drop ไปนะช่วง กลางสัปดาห์ที่เป็นเกมแชมเปี้ยนลีกกับแอตเลติโกมาดริดเนาะเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับลงเป็นตัวจริงเนาะนัดประมาณ เจ็ดสิบเก้านาทีนะครับหลังจากนั้นก็เป็นเอริเก้ลงมาสำรองนะครับ แต่ก็นัดนี้นะครับก็ได้ลงเป็นตัวจริงก็ไม่ทำให้อาร์เน สล็อตผิดหวังนะครับก็ รักษาฟอร์มต่อเนื่องนะครับก็เป็นของดีจากเยอรมันเนาะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ลิเวอร์พูลซื้อเข้ามาโอเคมาเริ่มครึ่งหลังนะครับ ได้แค่สิบสามนาทีเนาะ ก็เป็นเอเวอร์ตันนะครับ ได้ประตูตีตื้นมานะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โห ต้องบอกว่า ลิเวอร์พูลเริ่มจะเหนื่อยอีกแล้วครับตอนนี้ ต้องลุ้นหน่วยเหมือนเดิมนะครับไม่รู้ว่าจะโดนตีเสมอหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะไปยิงช่วงนะครับทดเจ็บอีกนะครับซึ่งสี่นัดที่ผ่านมานะครับก็ ต้องบอกว่าลุ้นเหนื่อยทุกๆนัดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเจอกับบอร์นมัธนะครับชนะ สามสอง นะครับเจอกับ นิวคาสเซิลเนาะชนะนะครับ เจอกับอาร์เซนอลก็เฉือนชนะนะครับ ล่าสุดเจอกับเบอร์ลี่อีกนะครับก็ไปได้ ลูกจุดโทษเนาะ ช่วงทดเจ็บอีกโมซาลาห์ก็ซัดเข้าไปนะครับก็สวัสดีครับสวัสดี คุณจันจิรานะครับ ดูจากที่ไหนครับสวัสดีทุกคนนะครับคุยข่าวเช้ากันเนาะลิเวอร์พูล นะครับคว้าชัยสองประตูต่อหนึ่งครับจบเกมก็ เอ่อ เป็นเกมที่ยากลำบากสำหรับลิเวอร์พูลเหมือนเดิมเนาะแต่ก็ ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับก็ ยินดีกับ แฟนๆลิเวอร์พูลด้วยนะคว้าชัยนะครับ สิบห้าคะแนนเต็มครับมีทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ครับคว้าชัยห้านัดติดนะครับแล้วก็คว้าสิบห้าเต็มคะแนนเต็มนะครับก็สุดยอดนะครับกองหน้าที่ซื้อเข้ามาใหม่ก็ ทำดี โฮโก้ดิเกเก้ก็รักษาฟอร์มได้ดีต่อเนื่องเนาะก็จะเป็น ตอนนี้จะมีโกดีกักโป อ่าฟอรินเวียสนะครับ แล้วก็อีซักที่ยังไม่สามารถลิงก์ แล้วก็ปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆได้นะครับก็ ถ้าสน็อตทำสามคนนี้นะครับเข้ากับระบบแล้วก็ลิงก์กันมีความเข้าใจกันมากขึ้นเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นี่รับรองว่าลิเวอร์พูลก็ น่ากลัว สุดๆนะครับก็ตอนนี้ขึ้นจ่าฝูงเรียบร้อยครับสำหรับลิเวอร์พูลก็ยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ คว้า สิบห้าแต้มคะแนน นะครับสุดๆจริงๆนะฟอร์มตอนนี้นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับที่พูดถึงนะครับ คู่ดึกที่ผ่านมานะครับ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผีแดงนะครับหรือว่าเรดเดวิลเนาะเปิด โรงละครแห่งความฝันนะครับ ฝากแฟนผีนะครับกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ตอนนี้ถึงข่าวแมนยูแล้วนะครับ ต้อนรับการเยือนของสิงห์บลูนะครับ เชลซีก็โอ้โห จะบอกว่า รูเบนอโมริมนะครับแผนเขาก็เหมือนเดิมนะครับคนคนบางคนนะแฟนผีก็บ่นๆต่างประเทศก็บ่นกันนะครับแฟนผีในไทยก็บ่นกันเยอะนะครับก็ยังใช้แผนเดิมนะครับ สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับส่วนทีมเยือนก็เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ แมนยูก็มานะครับ เป็นแผนโปรดของอโมริมเขานะครับก็บายินดีเฝ้าเสานะครับสามเซนเตอร์นะครับเป็น มัตไตเดลิกนะแม็กไวนัดนี้ออกสตาร์ตตัวจริงครับสุดยอดนะครับถือว่า เป็นตัวแบก กองหลังของแมนยูนะแล้วก็ลูกชอก็เล่นดีนะครับ สี่ตัวกลางนะครับก็จะเป็น มาซาอุยคาเซเมโรบูโน่นะครับแพทริกดอกูนะครับสองตัวรุกด้านหลังกองหน้าก็จะเป็น มัดเยโร่แล้วก็ไบอันเอโบมูนะครับฟอร์มดีนะครับ หน้าเป้าเป็นเบนจามินเชสโก้นะครับดูจากที่ไหนคอมเมนต์กันมาดูนะครับ แล้วก็ทีมเยือนมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับ เซนเตอร์นะโฟฟาน่าชาโรบานะครับ คูปูเรย่านะครับ ลีดเจมนะครับแบ็คขวากลางคู่ก็จะเป็นคาเซโดเอนโซนะครับ ถามตัวรุกเนโต้พาเมอร์ อ่าเอเตวาวิเลียนแล้วก็หน้าเป้าเป็นชูเอาเปโดนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้ข่าวแมนยูครับ โอเครูปเกมนะครับ ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเอ่อขออภัยครับแมนยูนะครับ เกมเปลี่ยนในนาทีที่ห้าครับ โรเบิร์ตซานเชสนะครับนายด่านของเชลซีเนาะโอ้โห นะครับเป็นแมนยูเนาะวางบอลยาวนะครับแล้วก็ไบอันเอมโบโมนะครับ วิ่งไปนะครับจะได้บอล อยู่แล้วนะครับแล้วก็โรเบิร์ตซานเชสนะครับประตูของเชลซี ออกมาตัดเกมนะครับนอกกรอบเขตโทษ เป็น ตัวสุดท้ายเนาะเนาะเป็นการ เข้าบอลที่หนักนะครับผู้ตัดสิน ตัดสินให้เป็น ใบแดงนะครับโอ้โห ทบหนึ่งติดทหารเกณฑ์นะครับตอนนี้เชลซีเหลือสิบคนครับพี่น้อง เป็น อ่ามาเลสกาเนาะต้อง เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ เพื่อปรับแผนนะครับเอาฟิลิปจอร์เกนเซ่นลงมาเนาะเป็นนายด่านแล้วก็เปลี่ยนตัว นะครับ เอาสามตัวรุกออก นะครับ มี เนโต้เอเตวาวิลเลียนนะครับโดนเปลี่ยนออกเนื่องจากว่าจะต้องปรับแผนใหม่เนาะก็ แฟนเชลซีก็ หัวเสียเหมือนกันว่า โดนด่าเยอะเหมือนกันนะครับมาเลกาโดนเปลี่ยนตัวโดยที่แบบไม่หวังผลสกอร์นะครับก็เอาตัวรุกออกหมดเลยแล้วก็ถัดมาเป็นโคบาเมอร์นะมีอาการบาดเจ็บเหมือนไปกระซิบ นะครับสตาฟโค้ชแล้วก็บอกว่า เอ่อเล่นต่อไปเหมือนมีตอนเนี้ย โคพาเมอร์มีปัญหา อาการบาดเจ็บเรื่องขาหนีบนะครับก็ เล่นต่อไม่ไหวต้องเปลี่ยนตัวซึ่งตอนนี้นะครับตัวรุกของเชลซีไม่มีเลยนะครับแล้วก็มาเน้นอัดแดนกลางนะครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นมานะครับ ถัดมานะครับเป็น นาทีที่สิบสี่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหจาก เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ ก็มีการชิงเหลี่ยมนะไหวพริบครับ จากแพทริกดอกูเนาะเปิดบอลเข้ามานะครับหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ บรูโน่เฟอร์นันเดสเช็คไลน์ล้ำหน้านะครับก็ได้บอลแล้วก็ยิงส่วนตัวเฟ ยอร์เกนเซนเข้าไปนะครับ ก็ลูกนี้แพทริกโดกูได้แอสซิสต์นะครับแล้วก็มีการเช็ค วี อาร์ ว่าลูกนี้ล้ำหน้าหรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่าไม่ล้ำหน้านะครับก็อยู่ในไลน์นะครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เรียบร้อยครับตอนนี้โอ้โหลูกเกมเจ้าบ้านนะครับเป็นต่อมากๆนะครับ มีการครองบอลเล่นบอล นะครับต่อบอลกันเลี้ยงบอลกันแบบดีมากๆครับ ก็มีการพูดถึงว่าถ้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเล่นแบบนี้ในวันที่เจอแมนซิตี้นะครับ ไม่แพ้ สามศูนย์ แน่นอนครับมีสิทธิ์ได้คะแนนแล้วก็คว้าชัยได้ด้วยครับซึ่ง แต่ว่าการจัดตัวของวันนี้กับ ที่เจอแมนซิตี้ก็คล้ายๆกันครับเพราะว่าถอยบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับลงไปเล่นกลางคู่กับ คาซิเมโร่ครับซึ่ง ความสามารถของบรูโน่เฟอร์นันเดสจะไปไล่ตัดเกมเนี่ย เป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าทำได้แต่ว่าไม่ดีเท่าที่ควรไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดของเจ้าตัวนะครับซึ่ง ตำแหน่งที่ถนัดของบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับก็คือ กองกลางตัวรุกเนาะเล่น ข้างหลังกองหน้านะครับสามารถทำเกมถ่ายบอลด้านซ้ายด้านขวานะครับปั้นเกมซึ่ง ตลอด สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาเป็น สถิติก็บ่งบอกอยู่แล้วครับว่าบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับทั้งยิงทั้งแอสซิสต์นะครับให้ ผีแดงนั้นเยอะมากๆซึ่งการถอยลงไปเล่น ตรงกลางนั้นทำให้ความสามารถของบรูโน่นั้นลดลงไปนะครับก็ไม่เต็มประสิทธิภาพนะ ถัดมาก่อนหมดเวลานาทีที่สามสิบเจ็ดครับ เป็นยูไนเต็ดเนาะ ครอสบอลเข้าไปหน้าประตูนะครับเป็น แฮร์รี่แม็กไวร์นะครับแอสซิสต์ให้คาซิเมโร่นะครับ โอ้ นะครับส่วนตัวยอร์เกนเซนเข้าไปขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้ผีแดง นะครับ แต่ว่านะครับ จากฮีโร่นะครับก็เป็นกลายกลายเป็นนะครับ ไอ้โง่เลยเนาะบางแฟนแฟนผีบางคนก็บอก เพราะว่าเจ้าตัวนะโดนเหลืองไปแล้วนาทีที่สิบเจ็ดนะครับมาตัดบอล อันเดรซานโตสเนาะ ทั้งเหนียวทั้งดึงนะครับก็โดนเหลืองที่สองนะครับใบแดงนะครับติดทบหนึ่งอีกแล้วครับโอ้โหตอนนี้ เอนโซมาริกาก็โดนเหลืองไปนะครับโวยวายตอนนี้ผู้เล่นนะครับสิบตัวเท่ากันนะครับ แต่ว่ายูไนเต็ดได้สกอร์นะครับ ออกนำสองต่อศูนย์ครึ่งหลังมานะครับก็ เป็นทีมเยือนเชลซีที่สามารถทำเกมได้มากกว่านะครับ ก็ครองบอลจนถึงนาทีที่แปดสิบนะเป็นลิสเจมเนาะได้บอล ทางกลับขวานะครับเติมบอลขึ้นไปเติมเกมขึ้นไปแล้วก็คอสบอลเข้าไปนะครับ นาทีที่แปดสิบเนาะเทเวอร์ชาโลบานะครับขึ้นโคก ให้กับ เชลซีนะครับตีไข่แตกแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับตอนนี้ก็โอ้โห เจ้าบ้านผีแดงนะครับเริ่มกระวนกระวายนะครับไม่รู้จะโดนตีเสมอหรือเปล่าหรือว่าจะโดนแซงนะครับแต่แล้วแต่เราก็ แมนยูคว้าชัยไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับจบเกมนะครับก็ คว้าสามแต้มได้ตอนนี้มีเจ็ดคะแนนนะสำหรับทีมของมูริมก็ ให้สามารถว่าชื่นชมลูกทีมนะครับเราต้องการชัยชนะนะครับเพื่อสร้างแรงผลักดันแล้วก็แรงจูงใจในเกมถัดไปนะครับ ส่วนฝั่ง มาเลสกาเองก็ โดนด่าโดนบ่นเยอะมากครับสำหรับแฟนเชลซีนะทั้งในประเทศไทยทั้งต่างประเทศเนาะก็เปลี่ยนตัว นะครับ มัวพอสมควรนะครับไม่รู้ว่าจะหวังผลชัยชนะหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้มีแปดคะแนนนะครับอยู่ อันดับหกนะครับสำหรับเชลซีนะครับ โอเคมาดู สถิติต่างๆนะครับของทั้งสองทีมนะครับ ก็การครองบอลนะครับเป็น เชลซีนะครับครองบอล ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับสวัสดีคนเข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนครับดูจากที่ไหนลอง พิมพ์มาบอกกันด้วยนะครับ เชลซีครองบอล ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการครองบอลเยอะกว่าไม่ได้ว่าจะชนะนะครับแต่เป็นแมนยูก็ชนะภายในนัดนี้นะครับสองประตูต่อหนึ่ง นะครับคว้าสามแต้มได้สำเร็จนะครับก็ มาดูเรื่องการฟาวล์ครับสุดยอดจริงๆครับนัดนี้ มิสเตอร์แบงค์เนาะบอก กรรมการนะครับ ฟาวล์นะครับแมนยูไนเต็ดนะสิบสามครั้งนะครับเชลซีสิบสี่ครั้งนะครับใบเหลืองบอลนะครับตอนนี้ ใบแดงนะครับฝั่งละหนึ่งนะครับเป็น โรเบิร์ตซันเชสเนาะโดนใบแดงก่อนแล้วก็มาเป็นคาเซมิโร่นะครับของฝั่ง แมนยูนะครับ ใบเหลืองนะครับ แมนยูไม่มีนะครับ อ่าแมนยูมีนะครับเป็นคาเซมิโร่นะครับแล้วก็ฝั่งเชลซีจะเยอะกว่านะครับเพราะว่าตัดเกมตัดอะไรนะครับก็ประมาณนี้เนาะแมนยู นะครับคว้าชัยได้สำเร็จนะครับ ตอนนี้หัวตารางนะครับก็ อ่า ยังไม่เปลี่ยนมือนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลก็ยัง สามารถ คว้าชัยต่อเนื่องนะครับ อันดับหนึ่งตอนนี้นะครับเป็นลิเวอร์พูลสิบห้าคะแนนเต็มนะครับก็สุดยอดจริงสำหรับ ทีมของอาร์เนสล็อตอันดับสองนอตแนมฮอตสเปอร์นะครับเมื่อคืนมีการสะดุดไปนะครับ เสมอกันกับ ไบรตันครับสองประตูต่อสองก็ ต้องลดระยะห่างคะแนน จากลิเวอร์พูลห้าคะแนนแล้วนะครับตอนนี้ส่วนอันดับสามนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับแข่งสี่นัดมีเก้าคะแนนก็คืนนี้ นะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับดาร์บี้แมตช์อ่า นะครับบิ๊กแมตช์อีกแมตช์หนึ่งนะครับก็มาดูกันว่า นะครับซิตี้จะไปเก็บคะแนนเก็บแต้มออกจากบ้านของอาร์เซนอลได้หรือเปล่านะครับก็ถ้าอาร์เซนอลชนะก็จะเป็นสิบสองคะแนนนะครับลดระยะห่างลิเวอร์พูลนะครับสามคะแนนนะครับอันดับสี่ คริสตัลพาเลซนะครับอันดับห้าบอร์นมัธอันดับหกเชลซีนะครับอันดับเจ็ดฟูแล่มอันดับแปดซันเดอร์แลนด์อันดับเก้า เอเวอร์ตันนะครับอันดับสิบแมนยูนะครับสิบเอ็ด ลีดยูไนเต็ดสิบสองแมนเชสเตอร์ซิตี้สิบสามนิวคาสเซิลนะครับ สิบสี่ไบรตันสิบห้าฟอเรสต์สิบหกเบอร์ลี่นะครับสิบเจ็ดเบรนท์ฟอร์ดนะครับ สามทีมนะครับบ๊วยนะครับเวสต์แฮมแอสตันวิลล่าแล้วก็วูฟนะครับก็ตารางคะแนนประมาณนี้นะครับ ส่วนลีกอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็มี อ่า ลาลิก้าสเปนเนาะก็ เรอัลมาดริดนะครับราชันชุดขาวนะครับก็ ทีมของ ชาบีอลอนโซเนาะก็ นักเตะเก่าอย่าง เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนาะของลิเวอร์พูลก็ตอนนี้เจอหาปัญหาการบาดเจ็บนะครับก็ แต่ไม่เป็นไรก็ยังมีคาวาคาวอยู่นะครับก็มาดริดนะครับ เจ้าบ้านเนาะเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของเอสปันยอนนะครับก็ วันนี้มาดริดมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับก็ เป็น กอนซาโลกาเซียคู่กับเอ็มบัปเป้นะครับหน้าเป้านะครับก็ เป็นเอ็มบัปเป้แล้วก็ เอแดร์มิลิเตาเนาะก็ยิงประตูนะครับหลังจากกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งก็ คว้าชัยได้สำเร็จนะครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงของลาลิก้าแล้วนะครับสำหรับเรอัลมาดริดก็ คว้าชัยนะครับ สิบห้าคะแนนเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับเรอัลมาดริดนะครับก็ได้ประตูจาก เอแดร์มิลิเตาแล้วก็คิเลียนอัมบัปเป้นะครับ ส่วนคืนนี้นะเจ้าบุญทุ่มมาซ่าก็จะมีแข่งเหมือนกันนะครับมาดูกันว่า จะลดระยะห่างจ่าฝูงกับเรอัลมาดริดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันดับสามก็จะเป็นบียาร์เรอัลเนาะเอสปันยอนนะครับ อันดับห้าเรอัลบาติสของ แอนโทนีนะครับก็ฟอร์มดีนะครับตอนนี้ก็ขายขาดไปให้กับ เรอัลเบติสเรียบร้อยนะครับก็ สำหรับลาลิก้าสเปนก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนลีกเยอรมันนะครับก็ตามคาดครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ถล่มนะครับฮอฟเฟนไฮม์คาบ้านไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โห คงจากฝูงต่อเนื่องเนาะสำหรับ อ่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับฟอร์มดีสุดๆสำหรับ ทีมของเวนซองกอมพานีนะครับ เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วครับพี่น้องแฮร์รี่เคนนะครับกองหน้า คนดังของทีมชาติอังกฤษนะครับกดแฮตทริกไปครับด้านนี้นะครับยิงนาทีที่สี่สิบสี่นะครับจุดโทษนาทีที่สี่สิบแปด จุดโทษอีกนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ ลูกสุดท้ายเป็นแซกนาบีเนาะจัดไปนะครับ แล้วก็ เจ้าบ้านเนาะเป็นคูฟอร์นะครับ ยิงมาหนึ่งลูกนะครับชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับ แฮร์รี่เคนนัดนี้ไปเล่นที่ เยอรมันนะครับก็ ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับการครองบอลเนาะบาเยิร์นก็เหนือกว่าชัดเจนนะหกสิบสามต่อสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การฟาวล์นะครับเจ้าบ้านก็ฟาวล์สิบเจ็ดครั้งเลยนะครับบาเยิร์นเก้าครั้งนะครับ ยิงตรงกรอบสิบครั้งนะสำหรับบาเยิร์นเนาะได้มาสี่ลูกก็ทีมเยือนทีมเจ้าบ้านก็ได้สี่ครั้งนะครับก็ สุดยอดจริงๆนะครับ บาเยิร์นมิวนิกก็คว้าชัยเหนือเชลซีมาในช่วง กลางสัปดาห์ด้วยนะครับสามประตูต่อหนึ่งก็จะเป็นแฮร์รี่เคนเจ้าเดิมเนาะยิง นะครับจุดโทษ นะครับ ดูจากที่ไหนกันบ้างครับสวัสดีทุกคนเนาะครับ คอมเมนต์กันมาดูนะครับ ตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกก็แข่งสี่นัดนะคว้าสิบสองคะแนนเต็มนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับ สำหรับบาเยิร์นมิวนิกเนาะ เป็นอันดับหนึ่งของ บุนเดสลีกานะครับอันดับ หนึ่งของพรีเมียร์ลีกก็เป็นลิเวอร์พูลอันดับหนึ่งของ สเปนก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับ ไปดูลีก อิตาลีนะครับโอ้โหยูเวนตุสเนาะ กะว่าจะขึ้นหัวตารางซะหน่อยแต่ก็ นะครับทำได้แค่บุกไปเยือนนะครับ เวโรนานะครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแต่ก็ยังดีก็คว้าหนึ่งแต้มออกจาก อ่า เวโรนาได้นะครับกลับบ้านเนาะ ซึ่งเกมกลางสัปดาห์ก็โอ้โห ยิงกันเยอะสุดครับสี่ประตูต่อสี่เลย แต่ก็ยังเป็นหัวตารางนะครับสำหรับยูเวนตุสเนาะตอนนี้นะครับ แข่งสี่นะเก็บสิบคะแนนอันดับสองเป็นนาโปลีนะแข่งสามมาดูกันว่าคืนนี้นะ จะขึ้นหัวตารางได้หรือเปล่าเนาะสำหรับนาโปลีนะทีมของอันโตนิโอคอนเต้นะครับ สี่ลีกใหญ่ยุโรปแล้วนะครับลีกสุดท้ายเป็น นะครับ ฝรั่งเศสนะครับตอนนี้เนาะ เพื่อนๆว่าคิดว่าจ่าฝูงฝรั่งเศสนะครับเป็นทีมไหนครับ ดูจากที่ไหนลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับคุยข่าวเช้ากันวันนี้นะครับ ชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนอยากฟัง ใครนักเตะคนไหนเป็นพิเศษลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผมจะทำข่าวมา เล่าข่าวให้ฟังนะครับ เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็ อ่าตอนนี้นะครับแข่งสี่นัดนะครับสิบสองคะแนนนะครับอันดับสองเป็นลียงนะครับเจอแข่งห้านะครับได้สิบสองคะแนน คืนนี้ถ้าปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคว้าชัยก็จะเป็นสิบห้าคะแนนก็จะเป็นจ่าฝูงของ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ อย่างเหนียวแน่นนะครับสำหรับลีกห้า ใหญ่ ในยุโรปนะครับก็สรุปมาคร่าวๆประมาณนี้นะครับอีกครั้งหนึ่ง พรีเมียร์ลีกเนาะหัวตารางเป็น ลิเวอร์พูลแล้วก็คืนนี้นะครับมีบิ๊กแมตช์นะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะมาดูว่าสกอร์คู่นี้จะออกมาเท่าไหร่เพื่อนๆลองทายสกอร์กันมาดูนะครับคืนนี้อาร์เซนอลเจอกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะสกอร์เท่าไหร่ลองทายมาดูนะครับ แล้วก็ลีก ที่สองนะครับเป็นเยอรมันเป็นบาเยิร์นมิวนิกก็ อ่าสิบสองคะแนนเต็มนะครับจ่าฝูงฝรั่งเศสปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสิบสองคะแนนนะครับ อิตาลีเป็นยูเวนตุสนะครับขึ้นจ่าฝูงแล้วครับแล้วก็สุดท้ายเป็นลาลิก้าสเปนก็เป็นราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ คว้าชัยนะครับจ่าฝูงนะครับ ก็มาคุยข่าวเช้ากันสรุปกันประมาณนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม คอมเมนต์กันนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็ วันนี้มาคุยกันประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นให้ผมอัปเดตข่าวใหม่แล้วก็มาคุยกันอีกครั้ง ในวันถัดไปด้วยนะครับก็ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ มีข่าวฟุตบอลมาเล่าให้กัน ลิเวอร์พูล แมนยูคว้าชัยนะครับมาดริดคว้าชัยนะครับ สุดๆครับก็ยินดีกับ แฟนๆทุกทีมด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย